แม่ตาลบอกแล้วถ้าน้องอาบน้ำหอมๆนี่น้องไปเฮียนสาว สาวเฮียนใดผู้ใดก็มีแต่คนมักน้องเด้ลูกหอมก็สิว่าป๊าดลูกบ่าวเฮียนใดนี่เฮ้อมาคือเป็นตาเป็นลูกเขยแท้มาคือเป็นตาเป็นลูกเขยแท้ค่ะไปเฮียนใดผู้สาวก็กรีดห้องไห้นำได้ลูกเข้าใจบ่คันหนูนี่บ่อาบน้ำนี่น้ำคลองนี่เหม็นนี่ไปเฮียนสาวเฮียนใดเขาไล่ขาได้ลูกเขาสิหาเป็นหมาจรจัดเขาสิหาว่าเป็นหมาจรจัดแล้วบ่มีผู้มักแต่ว่าบ่มีเจ้าของพอนี่อาบน้ำหอมๆไปเลยติป๊าดผู้บ่าวบ้านนี่แหมผู้บ่าวแห้งแหมเฮียนนั่นนี่แม่ตาลยวนสวนนั่นแหมสวนแสนสุขนั่นแหมมาคือรอแท้มาคือไปตาเป็นลูกเขยแท้แต่ลูกเขาสิได้เว้าเขาสิได้ซาว่ามีลูกชายบ้านนี่หอมโตหอมหอมมันเหม็นน้ำคลองเหม็นน้ำคลองอย่าชิมนี่เหม็นน้ำบ่อย่าชิมไปเล่นแต่น้ำน่ะเห็นบ่แม่อาบน้ำให้หอมนี่ผู้สาวบ่อึดบ่อยากลูกปากซอยหนูสิไปซอยเอาเลยเลยนี่ยางเซินเข้าไปยางน้ำลูกย้อนลูกโตหอมเข้าใจบ่เออเข้าใจบ่ลูกให้มันเว้าในหูเรื่องแน่ภาษาหมานี่แหม อาบหอมๆจ้ะ ผู้สาวเห็นผู้สาวก็โอ้ยรอแต่น้อหอมแต่น้อลูกบ่าวบ้านใดบ้า นะแม่นบ่ แม่นความแม่เว้าบ่ล่ะฮะแม่นความแม่เว้าบ่ ตัวหอมๆนี่หมาเหม็นๆไผสิอยากเข้าไผสิอยากไก่ลูกแม่นบ่ลูกฮะ เออเชื่อแม่เชื่อแม่โอเคโอเคอย่าสิสวบกันไหมล่ะเครียดยังฮะ เห็นบ่ อาบน้ำหอมๆตัวหอมๆน้องๆนี่ไปทางใดเฮียนใดเขาก็ว่า ลูกชายบ้านใดน้อ นี่ก็มาคือโตหอมแท้น้อมาคือเป็นตาเอาเป็นลูกเขยแท้บ่แม่นน้อง บ่แม่นน้องโตเหม็นแล้วไปหายางใสยางสาวสาวกว่านี้ เฮียนผู้ใดก็สิเอาเป็นลูกเขยลูกฟังแม่เว้าฟังแม่เว้าอย่าเพิ่มเครียดให้แม่กระทาอาบน้ำแม่ลูกแม่ อาบน้ำร้อนๆนี่ผู้สาวก็กรีดกราดน้องไปปากซอยนี่เข้าใจบ่ น้องไปปากซอยนี่โอ้ยน้องสิซอยออกมาจากคนน้องก็ซอยได้น้องโตหอมคันน้องโตเหม็นผู้ใดสิเอาผู้ใดสิอยากไก่ลูกเข้าใจบ่อาบน้ำให้หอมๆอย่าไปหาแซ่แต่น้ำคลองน้ำทางอันบ้านบ่อย่าชิมหลายลูกมันเหม็นแหมพอน้องอาบหอมๆแม่นบ่น้องไปทางใดสาวอีโตสีส้มนั่นแม่ลูกตัวสีส้มนั่นแม่มันก็สิซาป๊าดสูสูสูผู้บ่าวบ้านนั่นแม่ตาลนั่นแม่ลูกแม่ตาลแม่จ้าแสนสุขอาบน้ำย่างหอมเลยสูไปตำมักคักตนตัวว่าแม่นให้เขาซาเขาลือว่าบ้านเฮียนบ้านนี่หมาเหม็นผู้ใดเขาจะบ่อยากใกล้สาวจังใดไปเสียวอยากเป็นแฟนฮะ ต้องโตหอมหอม ก็จังสิมักต่อลูกเข้าใจบ่เจ้าสิขี้ข้านอาบน้ำแม่อาบให้ก็อย่ามาสวบแม่นั่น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 เว้าแล้วบ่ฮู้จักความ บัดยามน่ะอยากมีเมีย เวลาเขาถิ่มมาล่ะพากันไห้ยามคืนฮ้องอยู่วอนๆ อยู่ เป็นจั่งใดลูก เชื่อแม่เด้อ นี่ นี่แม่เด้นี่ แม่นี่ นี่ เบ่งน้องออกมานี่ แม่อุ้มท้องน้องมานี่ 3 ปีนี่ลูก ซั่วสิออกมาได้สี่ขา สีส้มหน้าดำๆ นี่แหม ลูกเคิ่งหมา ลูกเคิ่งลิงจั่งซี้แหมลูก โอ้ย ซั่วแม่สิได้โตจั่งซี้มานี่ มันเป็นธรรมดาเด้ลูก เข้าใจบ่ แม่สอนให้จักฟัง อย่าสิลืมความแม่หลาย เข้าใจบ่ บ่อาบน้ำสาวบ่มักเด้ลูก เด้อ เข้าใจบ่ เข้าใจบ่ โอ้ย โอ้ยนะ โอ้ยนะ